สวัสดีครับ เจอกับเซลล์เสมอีซูซุอีกแล้วครับที่อีซูซุอึ้งวันไต่สาขานครปฐมนะครับที่เดิมนะฮะที่เราเจอกันทุกๆ ครั้งก็เป็นที่นี่แหละครับยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ก็ด้านหลังผมนะครับเป็น Mu-X สามคันนะฮะเป็นตัว Active ทั้งหมดนะ สามคันนี้นะครับรอแต่งนะครับรอแต่งนะสำหรับ เอฟ ซี ช่องของเสมอีซูซุนะครับสามคันนี้ของใครบ้างยังไม่บอกนะ แต่ว่าสามคันนี้แต่งสวยๆอีกแน่นอนครับผมแต่เดี๋ยวไปดูคันที่เสร็จแล้วมีคันที่เสร็จแล้วหนึ่งคันครับเดี๋ยวพาไปชมหล่อๆเลยครับเป็น Mu-X Active ที่แปลงเสร็จเรียบร้อยตามสไตล์ของเสมอีซูซุนะครับเจอเสมทุกครั้งต้องมีรถสวยๆให้ดูครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ สองพันยี่สิบสอง ไม่มีแล้วนะฮะหมดหมดไปนานแล้วนะฮะ ก็เป็น สองพันยี่สิบสาม ครับแต่ว่าเรา หยิบมาแปลงเหมือนเดิม ไม่ใช่รถเดิมของ Active นะรถเดิมก็เห็นไปเมื่อกี้นะสามคันนะฮะน่าจะดำๆหน่อยก็ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่แปลง ออกมาค่อนข้างสวยครับนะฮะ ก็แปลงอะไรบ้างครับก็เปลี่ยนหน้าทั้งหน้ายกชุดนะฮะ จากหน้าดำนะครับก็เปลี่ยนเป็นตัว หน้าตัวท็อปของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นตัวท็อปของ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็คือตัวนี้ครับตัวเขี้ยวตรงกลางสองชิ้นตัวนี้ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เขี้ยวตัวนี้จะเป็น สีโครเมียม เป็นเงาเงาแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะแต่พอเป็น สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาเป็นดำเงาครับเป็นดำเงา ข้อสังเกตข้อแตกต่างของตัว สองพันยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ต่างกันตรงนี้นะฮะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นพอรถเป็น สองพันยี่สิบสาม เราก็แปลงเป็นหน้าตัวท็อปของ สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะฮะก็จะได้หน้าชุดนี้เลยนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับพร้อมด้วยไฟตัดหมอกเหมือนเดิมครับ เพราะเดิมไม่มีนะครับ คันนี้ลืมบอกไปว่าเป็น เอฟ ซี จากช่องเสมอีซูซุนะครับ ลูกค้าอยู่ที่สกลนครนะฮะตอนนี้คือเริ่มจะทั่วประเทศแล้วนะฮะ ก็มากันทุกภาคทุกจังหวัดละครับนอกจากเปลี่ยนชุดหน้าแล้วนะฮะก็เปลี่ยนชุดฝากระโปรงหน้าเป็นมอนซ่านะครับลาย เอฟ วัน นะครับ ทรง M นะครับพร้อมด้วยแจ้งจดเปลี่ยนสีให้ฟรีเหมือนเดิมครับสำหรับช่องนี้ นะครับ ได้ชุดหน้าหล่อๆแล้วครับแล้วก็ได้ชุดกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะเป็น แบบเดียวกับตัวท็อปนะครับ ก็ปรับกระจกได้พับกระจกได้นะฮะเป็นสีเดียวกับตัวท็อปเพราะว่าเดิมเขาเป็นดำดำล้วนนะฮะดำด้านนะฮะพร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็เหมือนทุกอย่างฮะตัวท็อปหรือว่าตัว Elegant ใช้งานยังไงตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ ราวหลังคาครับ ราวหลังคาจากเดิมที่ไม่มีราวหลังคานะครับ รุ่น Active นะ เราใส่เป็นพลาสติกนะครับ พร้อมกาว สาม เอ็ม นะฮะ แปะแบบแน่นๆเลยครับนะฮะ ดูไกลๆเหมือนตัวท็อปนะครับ แต่ดูใกล้ๆรายละเอียดไม่ใช่ของแท้นะ ผมต้องบอกก่อนนะ เป็นตัวติดหลอกเพื่อให้ดูเหมือนกับตัวท็อปนะครับ พร้อมด้วยครีบฉลามครับ ครีบฉลามต้องบอกว่าเป็นงานแท้ครับ ทุกๆคลิปนะ งานแท้ของ อีซูซุ ครับ เพราะว่าเราใช้เป็นของแท้เบิกศูนย์นะฮะ ทำสี ก็จะได้ชิ้นงานเดียวกับตัวท็อปนะครับ สำหรับครีบฉลามนะครับ ฟิล์มคันนี้เป็น Hi-Kool Ceramic นะครับ รอบคันเนี่ยจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บานหน้าจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมพาดูรอบคันหมดแล้วนะฮะว่ามีการใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ ทีนี้มาดูชุดแม็ก ชุดยางนะครับ ที่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นพี่เบียร์นะครับ ที่สกลนครนะนะฮะ ก็แม็กก็จะเป็น เอส ยู วี นะครับ เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกเลเซอร์แดงนะครับ ตัวนี้เลเซอร์แดงนะ งานเป็นของ Pro Max นะครับ ซึ่งเป็นถ้าเป็นงานไทยก็ถือว่าดีสุดละในในชั่วโมงนี้นะฮะ แต่ว่าพี่เบียร์บอกว่าผมขอครอบเบรกอลูมิเนียมด้วยนะฮะ ก็จะมีครอบเบรกอลูมิเนียมของ เอ แอล เอส นะครับ ตัวนี้ติดเพื่อความสวยงามเฉพาะคู่หน้านะครับ ยางก็จะเป็น Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ ไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ทรงของคันนี้นะครับ จัดทรงโดยชุด Pro Fender นะฮะ ชุดเริ่มต้นนะฮะ เป็น monotube นะฮะ ทั้งสี่ต้นนะ สองจุดศูนย์ monotube สี่ต้น แล้วก็พร้อมด้วย Progressive Spring คู่หลังนะครับ เพื่อจัดทรงคันนี้ ทรงคันนี้อยู่ที่หน้านิ้วครึ่ง หน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หลัง สอง นิ้วนะฮะ สเต็ปมาตรฐานสำหรับรถ อ่า พี พี วี หรือว่ารถ มิว เอ็กซ์ นะครับ หรือว่ารถที่เป็นเจ็ดที่นั่ง ทรงนี้คือทรงมาตรฐานนะครับ โช้คเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวให้ดูสักหน่อยนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ monotube นะครับ นี่นะครับ สี่ต้นพร้อมด้วยสปริงคู่หลังครับ เพื่อจัดทรงนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันครับสำหรับเสมอีซูซุในรูปแบบของการแปลงตัว Active นะครับ เพื่อให้เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ก็อีกหลายๆคันนะฮะที่รออยู่ที่ผมพาชมต้นคลิปนะฮะสามคันนั้นก็แปลงเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกนะครับ ถ้าสมมติรถเสร็จแล้วสามคันตรงนั้นเดี๋ยวไล่แต่งไปทีละคันนะครับ ดูภายในคันนี้หน่อยครับ ภายในคันนี้เป็นยังไง นี่คือภายในของตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ คือมีจอมาให้แล้วนะครับ เป็นจอ อีซูซุ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม นะฮะ พร้อมด้วยควบคุมวิทยุที่พวงมาลัย แล้วก็มีกล้องหลังมาให้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนเพิ่มเติมคันนี้ก็คือ เนี่ยครับ ก็คือชุดเบาะ ชุดเบาะนะครับ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีชานมนะฮะ เดินด้ายสีเดียวกับตัวเบาะนะฮะ ก็จะออกคล้ายๆสีส้มนะ แต่ว่า อ่าก็จะชานมแล้วเรียกง่ายๆว่าชานม เพราะมันก็คล้ายๆชานมจริงนะฮะ นะก็เพิ่มความหรูหราให้ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ส่วนพรมคันนี้ลูกค้าเลือกเป็น อ่าเป็นพรม ห้าดี นะครับ เป็นเขาเรียกว่าไวน์แดงด้ายครีม นะฮะ ไวน์แดงด้ายครีมสำหรับสีนี้นะฮะ ก็ให้ความสวยอีกแบบหนึ่งนะฮะ นะฮะ ชานมครับคันนี้ แล้วก็ดูที่แป้นหน่อยฮะ กล้องแพนไปที่แป้นตรง อ่าตรงที่ประตูนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ เปลี่ยนกระจกก็เปลี่ยนแป้นเป็นดำเงาให้ฮะ ทั้งสี่ประตู ลองดูข้างหน้าด้วยฮะ นี่ฮะ คือแป้นตัวนี้ นะครับ พร้อมด้วยตัวพับกระจกนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจก นะฮะ ก็ สวยงามแบบนี้ครับ นี่คืออ่าโดยปกติเนี่ย เกือบจะทุกคันครับ แต่งสเต็ปประมาณนี้นะของเสมนะ เพราะว่าถ้าเป็นสายแปลงเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องมียกหน้าใส่ไฟตัดหมอกนะครับ เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนราวหลังคา นะครับ ใส่ชุดแม็กชุดโช้คนะครับ เพื่อจัดทรงนะ มาตรฐานจะเป็นอย่างนี้ข้างในก็จะมีการเปลี่ยนเบาะ นะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใส่ชุดพรมให้นะครับ ก็จะเป็นเซตมาตรฐานที่เคยแต่งประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าจะมีเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ต้องการอุดเสาอากาศ นะครับ อุดไฟเลี้ยวข้าง หรือจะเพิ่มเป็นโช้คหลังไฟฟ้า หรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นที่ลูกค้าต้องการจะใส่เพิ่มนะฮะคุยกับเสมได้เลยครับ เพราะว่าร้านอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยอยู่ที่เสมหมดแล้วนะฮะ ก็อยากใส่อะไร เช็คราคาก่อนนะฮะราคาถูกใจใส่เพิ่มเติมได้ครับนะฮะเหมือนเดิมครับทุกๆคลิปนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเสมอยู่ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ก็จะมีช่องทางของเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ช่องทางของเพจนะครับ เพจก็อยากให้เข้ามาดูความเคลื่อนไหวของเพจเรานะ เพราะว่าเพจเราจะมีการลง คอนลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ ช่องทางที่เสมตอบเร็วที่สุดก็คือเบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์นะครับ สนใจโปรโมชั่นสนใจแนวนี้นะครับ แนว แปลงนะครับ ติดต่อเสมได้เลยครับ คลิปหน้าเจอกันเร็วๆนี้ครับ เพราะรถสามคันรอแต่งอยู่นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม